มาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซ็น นี่มาละ มีไข่ด้วยนะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับยายนะคะ ร้านนี้อร่อยนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำข้น อร่อย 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 มีข้าว มีอะไรนะ มีข้าวขาหมูด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เชิญลูกค้าให้เลยค่ะ
จ้า ร้านนี้อร่อยตามหาอยู่ ไม่รู้ว่าไปอยู่ทางไหน
ลูกค้าพูดอย่างนี้หลายเจ้าแล้วนะคะ
ไปก็ไม่บอกเลยนะ ไปมา อร่อย ยายตามหาอยู่เพิ่งมาเจอนะคะ หายไปตั้งหลายเดือนเป็นปี
มาขายอยู่หน้าหนองได้ 2 ปีแล้วจ้า
เออ อร่อย เดี๋ยวลองชิมกับยายนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยก๋อ นี่ ดูแม่ค้าซะก่อน นี่ <laughs>
เชิญนะคะ
เชิญเลย แม่ค้าบอก อร่อยค่ะ ดูวิธีทำ ขอถ่ายด้วยนะ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย น้ำข้น
เราทำทั้งคุณภาพทั้งปริมาณค่ะ
จ้า ทั้งคุณภาพทั้งปริมาณแม่ค้าบอก ถ้าอย่างนั้นไม่ตามหาหรอก มีไอ้ไข่ออนเซ็นด้วยนะ
ใช่ค่ะ ไข่ออนเซ็นทุกชามเลยค่ะ
ไข่ออนเซ็นทุกชามเลย
เอาอะไรลูก
มีหมี่เหลืองไหมคะ
มีค่ะ
เอาต้มยำหมี่เหลืองค่ะ แล้วก็เส้นเล็กหมี่เหลือง
เส้นเล็กผสมหมี่เหลือง
เส้นเล็กต้มยำแล้วก็
หมี่เหลืองต้มยำ ธรรมดาหรือ
สองชามเหรอ
ธรรมดา
ใส่ห่อหรือว่าทานนี่คะ
ใส่ห่อ
จ้า นั่งรอสักครู่นะลูกนะ
อุ้ย อันก็ตกใจเด้อทีนี้นะ
ถ้าไม่รอฝนแล้วเสร็จตั้งนานแล้วจ้า รอฝนอยู่ มันมืดมาซะน่ากลัว
น่ากลัวจริง
แม่ค้าได้มาหยุดอยู่เป็นชั่วโมงค่อยจะเปิดร้านได้
ว่าจะเปิดดีหรือเปล่าเนาะ
จ้า ถ้ามันลมมาฝนมาแล้วมันน่ากลัวจ้า
ใช่ใช่ ดูดูดูให้มันหล่นปุ๊บลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวซะ อร่อย
ช่วงนี้เงียบแม่ค้าเลยไม่ปรุงน้ำซุปเต็มหม้อ อ๋อ เพราะว่าเราทำวันต่อวันหมด คือเราไม่หมดก็ทิ้ง วันหน้ามาเราก็ทำใหม่
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอแม่ค้าก่อน จะไม่ไหวแล้วหิว <laughs> มาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซ็น นี่มาละ มีไข่ด้วยนะ นี่ไข่ออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวมากินกันจ้ะ
นะ มานะลูก
มาจ้ะ
มาป้าเป่า
มาแล้วนะก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวขอพริกก่อน ไหนนี่พริกอ่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยอุ้ยไข่แตก
แตกแล้ว
ไข่แตกเลยพากินแต่ก๋วยเตี๋ยวช่วงนี้ มันย่อยง่าย
เนี่ย
เออเอาพริกอีกไหมโบ
ร้อนไหมลูก
พอแล้ว
ไข่แตกโอ้ยอร่อยอยู่ แต่ไม่เห็นแม่
มามาป้าป้อนมา
เรากินเองก็ได้
นี่เลยลูกคำนี้เลย
ลูกชิ้น
อ่ะโอ้ไม่กินดอกเล่น
ไปมันเราไปอาบน้ำเต็มที่ไปเลย
มาหยับมาอีก เออ
มีผักด้วยนะ
โอ้ลืมใส่น้ำตาล
นี่
ฮะฮะฮะ
เค็มเค็มเอามา
เดี๋ยวยายขอกินก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ถนัด เดี๋ยวยายขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ โอ๊ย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 